สวัสดีครับวันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็ จะให้ดู เหรียญนะครับหลวงพ่อมุ่ยนะครับ ปี 2510 นะครับ นะฮะ หลวงพ่อมุ่ยหลวงพ่อมุ่ย เป็นหลังพระพุทธนะครับ เนื้อนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลือง รุ่นนี้สร้างอยู่ประมาณพันองค์นะครับพันองค์ นะครับ พันองค์นะฮะ วิธีนะเหรียญแท้ๆเนี่ยดูง่ายนะครับดูเส้นนะครับ มีเส้นขนแมวเต็มเลยนะครับ รูปหลวงพ่อนะฮะ ปั๊มมาแล้วก็ คมมากเลย นะฮะ ตรง นะครับ ครับ จะมีเส้นสเกลนะฮะเส้นสเกลในตอนที่เขา ช่าง แกะเนี่ย เขาติดสเกลนะ เส้นข้างบนข้างล่างนะครับ นะเส้นสเกล ข้างๆก็มี อันนี้คือจุด ช่างแกะเขาก็จะ ตีสเกลออกมา ดูเนื้อดูฮะความเก่านะครับ เส้นเสี้ยนใช่ไหม อันนี้คือหลวงพ่อมุ่ยนะครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อ ปั๊มเป็นรอยกระแทก นี่เกิดจากบล็อกนะฮะ ครับความคม ตัวต่อยันนะครับ แกะตัวหนังสือ ตัวต่อยัน ครับ เส้นไข่ปลาเนี่ยรอบๆจะต้องคมชัดนะครับ คม นะฮะ หลวงพ่อนะครับ ปั๊ม หูเหรียญ ต้องเป็นเจาะครั้งเดียวไหมฮะ เหรียญเจาะครั้งเดียว นี่คือหลักการดูพระแท้นะครับดูง่ายๆดูไม่ยากครับ แต่เรามีพระเราก็ ส่องดูนะฮะ แต่แรกคือดูความคมนะครับคม ชัด ถ้าเป็นบล็อกที่เขาถอดมาเนี่ย มันก็จะเบลอๆนะครับ ที่จะแสง พื้นจะเป็นสักๆ ครับ หลวงพ่อมุ่ยครับวัดดอนไร่นะครับ เหรียญนี้นี่ อยู่ที่ถ้าเล่นกันก็ 4-5 หมื่นแล้วนะฮะ สวย นะครับ พื้นเหรียญก็จะสักๆหลวงพ่อชัดแจ๋ว ชัดคม นะ เส้นสเกล ครับ ครับ หนังสือ เส้นต่อยันนะครับ โอเคครับอันนี้ ก็ ผมปล่อยให้เช่านะครับแต่ว่าต้องนัดเจอกันนะไม่ต้องมาเช่าผมในทาง ไลน์ใครชอบก็ ทักมานะครับ ทักมาแล้วก็ดูของจริงท่านชอบก็ให้เช่าไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับ เช่าผ้ากับผมไม่ต้องเช่าแบบออนไลน์โอนเงินไม่เอา พอใจแล้วให้ นะครับพอใจแล้วค่อยเช่าไม่พอใจอย่าเช่า ไม่ดีไม่ต้องเช่าไปครับ เราอย่าหลอกกันเพราะความศรัทธาของคนไม่เหมือนกันบางคนศรัทธา พระแต่ละรุ่นแต่ละแบบแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแต่ละสัจจารย์ อาจารย์ใครอาจารย์มันชอบใครชอบมันครับ บังคับกันไม่ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้